สวัสดีครับ วันนี้ Double Clutch มีอะไรใหม่ๆ มานำเสนอนั่นก็คือการสรุปข่าวประจำวัน ซึ่งวันนี้ครับทุกคนมันเป็นเวอร์ชั่นแบบทดลองนะ ถ้าใครชอบอะไรประมาณนี้รบกวนให้feedback กลับมาหน่อยนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี้ยมันโอเคหรือเปล่า ทุกคนอยากให้มีการสรุปข่าวประจำวันของหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะ ไม่ใช่แค่ผู้เล่นดัง ๆ นะครับ แต่ว่าทั่วทั้งลีกเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ผมก็จะลองดูอ่ะถ้าใครชอบอย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะฮะ มาถึงเรื่องแรกครับ นั่นก็คือการที่ Michael Porter Jr. ออกมาบอกว่า เฮ้ย ทางด้าน agent ของเขากับทีม Denver Nuggets เนี่ยนะครับ ก็กำลังคุยเรื่องสัญญาฉบับต่อไปของเขาอยู่นะ ซึ่งมันก็เป็นการต่อสัญญานะครับ ทางด้านของ Porter Jr. ก็เป็นมือ 3 ของทีมเนาะในการทำแต้ม แล้วในช่วงที่จามาลเมเร่เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บ เขาก็ทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีพอสมควร ถึงแม้ว่าจะยังก้าวขึ้นมาถึงระดับที่สุดยอดไม่ได้ แต่ว่ามันก็มีแสงสว่างพอสมควรสำหรับตัวเขาถูกไหมฮะ ทีนี้เนี่ยทางด้านของ NBC Sport นะครับได้ออกมาบอกว่า เฮ้ย ถ้าทางด้าน Porter เนี่ยจะต่อสัญญาครับ ถ้ามันเป็น max contract extension เนี่ยของเขาที่ได้มากที่สุดนะ นั่นก็คือ 168 ล้านเหรียญฮะ ที่ทางด้าน MPJ เนี่ยจะสามารถได้ถ้าเขาต่อสัญญาแบบ max นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะต่อสัญญาแบบ max ขนาดนี้หรือเปล่า หรือว่าทางด้าน Denver จะมีข้อตกลงยังไงเนาะทีนี้ Michael Porter ก็บอกว่า เฮ้ย ผม happy ดีนะกับการที่อยู่ที่เดนเวอร์รวมถึงได้บอกกับทางด้าน agent เขาด้วยครับว่า เฮ้ย ไม่ต้องรีบ นายเก่งเรื่อง business หรือว่าการทำธุรกิจแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกอีกด้วยว่าผมอ่ะไม่รีบนะ ค่อยๆค่อยๆดีลค่อยๆ เจรจาไป เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นตอนที่ผมมีความสุขอยู่นะฮะ แต่ทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือทางด้านแอรอนกอร์ดอนก็มีข่าวเหมือนกันครับว่าทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยจะต่อสัญญากับทางด้านแอรอนกอร์ดอนเหมือนกัน แต่ว่าก็น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าในซัมเมอร์ปี 2023 นะครับ ทางทีมเนี่ยก็มีแววว่าจะต้องต่อสัญญากับนิโคลาโยคิชเหมือนกัน ก็น่าจะเป็น max เนาะเท่าที่พวกเราหลายคนคิดได้ MVP มาแล้วด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยครับจะกลายเป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักสำหรับทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตทีเดียว เพราะว่า salary cap หรือว่า luxury tax ที่ต้องจ่ายเนี่ยก็น่าจะมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของทีมพอสมควรนะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เอามาฝากแฟนเดนเวอร์นะครับ แล้วมาถึงข่าวของ Nets กันบ้างครับ นั่นก็คือการที่มีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ NBA เนี่ยครับออกมาบอกว่า เฮ้ย ทางด้านพอลมิลแซปอะไม่สามารถที่จะทำได้ดีเท่ากับเจฟกรีนครับ อ่ะ ทีนี้เขาหมายความว่ายังไงเนาะ ทางด้านของ NBC Sport ก็ได้ออกมาบอกเราว่า ทางด้านของเจฟกรีนเนี่ย เมื่อไหร่ที่ลงเล่นกับ KD James Harden Kyrie Irving แล้วก็โจแฮร์ริสเป็น 5 ผู้เล่นตัวนี้นะครับ ชุดนี้สามารถทำแต้มได้มากกว่าคู่แข่งนะครับ ถึง 26.7 แต้มต่อ 100 การครองบอลเลยนะ เพราะว่าทางด้านกรีนเนี่ยช่วยทุกคนได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เรื่องของการ defense เรื่องของความอเนกประสงค์ในการเล่นต่างๆนะ เขาทำตรงนั้นได้ดีมากๆ แล้วไม่ใช่แค่ คนคนเดียวครับที่บอกว่าพอลมิลแซปเนี่ยมันอาจจะไม่ดีพอสำหรับเน็ตในการแทนที่ของเจฟกรีนครับทางด้านของ NBA Scout หลาย ๆ ทีมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับว่าเฮ้ยทางด้านของพอลมิลแซปอะมี potential ไม่เท่ากับเจฟกรีนจริง ๆ ซึ่งไอสิ่งที่ผมบอกทุกคนเนี่ยก็มาจากทางด้าน New York Post นะเขาเป็นคนมาบอกไว้นะครับจากมาร์คเบอร์แมนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ แต่ว่าในเนื้อข่าวก็บอกว่าเฮ้ยถ้า 3 คนที่เป็นแกนหลักของเนสเนี่ยปกติดีไม่มีอาการบาดเจ็บ เรื่องนี้มันก็อาจจะไม่ได้น่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะ เพราะว่าการที่ได้มิลแซปอัลดริชแล้วก็เบลคกริฟฟินเข้ามาอยู่ในทีมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะตัดสิน ผมว่าก็คงต้องรอดูตอนเปิดฤดูกาลไปสัก 10-20 เกมแหละครับว่าทางด้านพอลมิลแซปเนี่ยจะมี potential หรือสร้างความแตกต่างให้กับทางด้าน Brooklyn Nets ได้มากแค่ไหนเนาะ เรื่องต่อมาครับก็มาถึง Giannis กันหน่อยละกัน เพราะว่า Giannis เนี่ยเขาได้เหมือนจะใบ้เป็นลางๆนะว่าเฮ้ยในการที่แข่งยูโรบาสเกตปี 2022 เขาจะไปเข้าร่วมด้วยครับ อย่างที่ทุกคนรู้แหละว่าตอนโตเกียวโอลิมปิกอะทางด้านของเช็กนะครับเป็นฝ่ายที่ชนะทางด้านกรีซไปเนาะในรอบคัดเลือกใช่ปะทีนี้ทางด้านของ Giannis เนี่ยก็ได้ออกมาทวีตครับของ FIBA Euro Basket เนาะว่า taking it day by day but I can't wait ถูกว่าเพราะฉะนั้นไอ้คำนี้ไอ้คำว่า but I can't wait เนี่ยมันสื่อถึงอย่างดีเลยฮะว่าเฮ้ยผมรอไม่ไหวแล้วที่ผมจะได้เล่นรับใช้ชาติของตัวเองนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะเพราะว่าตอนที่มีโตเกียวโอลิมปิกเนี่ยทางด้าน Giannis ก็ยังเล่นอยู่ใน NBA นะครับแต่ว่า Euro Basket ปี 2022 เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับถ้าใครเป็นผู้รู้ช่วยบอกทีนะว่าเฮ้ยมันคนละช่วงกับที่ NBA เปิดซีซั่นใช่ไหม เพราะว่าก็จะมีอย่างทางด้านบ็อกดานบ็อกดานโนวิช ลูก้า ดอนชิช รูดี้ โกแบร์ อีเวนฟอร์นิเย นิโคลาโยคิช ต่างๆ มากมายเนี่ย น่าจะได้ไปเข้าร่วมในรายการนั้นด้วย แล้วก็ยิ่งไม่แปลกใหญ่เพราะว่าทางด้านของ Giannis เนี่ยครับก็ได้แชมป์ NBA มาแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นความท้าทายมากๆของเจ้าตัวแกเองเนี่ยก็คงจะเป็นการคว้าแชมป์กับทีมชาติเนี่ยแหละครับ ข่าวต่อมาครับก็เป็นสุดหล่อ Kyle Kuzma นั่นเองที่เขาบอกว่าเกิดอาการช็อกมากครับ เมื่อเขารู้ตัวว่าเฮ้ย กูต้องไปวอชิงตันเหรอวะ กูไม่ได้ต้องไปแซกทาวหรอ หรือว่า Sacramento King หรอ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปนิดนึงเนาะในตอนที่ Lakers มีข่าวลือหนาหูมากว่าเฮ้ย Kyle Kuzma กับ Montrezl Harrell เนี่ย จะต้องถูกแลกกับ Buddy Hield ของ Kings ใช่ปะแต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าแกต้องไปร่วมทีมกับ Bradley Beal เนาะแล้วถึงได้ Kuzma ครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ครับว่าเฮ้ยโอ้โห ผมช็อกเหมือนกันนะที่อยู่ดีก็ รู้ตัวว่าต้องไปวอชิงตันอ่ะ เพราะตอนแรกเขาเตรียมตัวที่จะไปแซกทาวแล้วครับ ตอนที่เช็คอ่ะ เช็คเครื่องใช่ไหมเหมือนเขาบอกว่าโอเค 45 นาทีก็ถือว่าโอเคนะ ในการที่จะบินจากตรงนี้ไปถึงซ a คราเมนโตเนี่ย ก็โอเค ผมรับได้ แต่ที่ไหนได้ครับ เขาได้ไปวอชิงตันเฉยเลย แล้วเขาบอกด้วยนะว่า เฮ้ยคำนี้ผมแอบรู้สึกว่ามันแรงพอสมควรนะ เขาบอกว่าเขา hype มากในการที่จะไปเล่นที่วอชิงตัน Wizard ครับ เพราะเขารู้สึกว่าที่วอชิงตัน Wizard มันดีมากกว่า Sacramento King ก็ไม่รู้ว่าแฟนๆ Sacramento King จะโกรธหรือเปล่านะ เออ ก็เป็นเรื่องที่ปั่นดี แล้วเขาก็ย้ำอีกอย่างหนึ่งครับว่าที่ผม hype เนี่ย เพราะรู้สึกว่ามันเป็นทีมที่ดีกว่า แล้วผมจะได้เล่นกับทางด้าน Bradley Beal ด้วย ซึ่งเขาคือ winner จริงๆ และอยากเป็นผู้ชนะในลีกนะฮะ ข่าวนี้ก็เอามาฝากแฟนๆ Lakers เนาะ รวมถึงแฟนๆ Washington Wizards ด้วย ว่าทาง Kyle Kuzma เนี่ยก็น่าจะเต็มร้อยเหมือนกันครับ ในพื้นที่ใหม่ของแกที่ Washington Wizards สำหรับข่าวต่อมาก็เอาใจเป็นแฟนชิคาโก้กันหน่อยครับ นั่นก็คือทางด้าน chicago bulls นะครับ ได้เซ็นสัญญากับทางด้านสแตนลีย์จอห์นสันนะซึ่งเป็น free agent ครับ แล้วทางข่าวเนี่ยก็บอกไว้ว่า เฮ้ยทางด้านสแตนลีย์จอห์นสันคือ big ผู้เล่นที่เป็น big นะครับ แต่ว่าเป็น forward นั่นเอง ผมสำหรับผมนะสแตนลีย์จอห์นสันอะอารมณ์แบบกึ่งกึ่ง small forward แล้วก็กึ่งกึ่ง power forward อะแกมีความคล่องที่โอเคนะ ตัวก็ใหญ่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ถามว่าใหญ่กว่า small forward ปกติไหมก็นิดนึง แล้วแกก็เล่นเกมรับพอใช้ได้นะครับ ส่วนเรื่องเกมบุกเนี่ยก็ต้องไปคิดกันอีกทีครับสำหรับทางด้าน Stanley Johnson นะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ติดตามเขาตั้งแต่ช่วง rookie แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวเองไปได้ไกลมากขนาดนั้นเนาะเรื่อง offensive skill อะไรต่างๆ แต่ก็ถือว่าเป็นการเติม depth chart ครับ หรือว่า squad depth ให้กับทางด้าน Chicago Bulls เนาะเอออันนี้ก็แฟนๆ Chicago Bulls รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าการที่ได้ Stanley Johnson มารู้สึกว่า เฮ้ย ทีมตัวเองจะดีขึ้น หรือว่ามันคือแค่การเสริมอะไรเท่านั้นก็พิมพ์บอกมาได้นะฮะ แล้วก็เสริมเพิ่มเติมจากตะกี้เลยแล้วกันนะเพิ่งหาเจอพอดีนั่นก็คือ การที่เขาได้นอกจาก Stanley Johnson ที่ Chicago Bulls ได้เนี่ย ก็ยังเสริมทางด้าน Alize Johnson เข้ามาอีกนะครับ ด้วยสัญญา 2 ปี 3.6 ล้านเหรียญเนาะซึ่งก็เป็นการเพิ่ม depth อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันของ power forward ครับ แล้วก็อีกคนเนี่ยก็คือ Matt Thomas นะครับ ที่เป็น shooting guard นะ เออ ก็ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาอีกทีก็ได้ครับ ถ้าใครเคยดูฟอร์มของ 2 คนนี้เนาะ และข่าวต่อไปก็เป็นของทางด้าน Orlando Magic นะครับ แล้วแฟนๆ เนี่ยน่าจะดีใจพอสมควรนะ นั่นก็คือเราอาจจะได้เห็นทางด้านโจนาธานไอแซคนะครับ ได้กลับมาลงเล่นตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยนะ เพราะว่าหลังจากที่ Magic สร้างทีมมาใช่ไหมก็มีแบบมาเคลฟอลโคแอนโทนีอาร์เจแฮมตันอย่างเงี้ย แล้วก็จาเลนซักก็มี core หลักที่เป็นวัยรุ่นเยอะพอสมควรนะ แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่หลายๆ คนคาดหวังก็คืออยากเห็นโจนาธานไอแซคกลับมาเล่นเหมือนกัน แล้วก่อนที่เขาจะเจ็บ ACL ไปเนี่ยก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 แต้มต่อเกม รวมถึงประมาณ 7 rebound ต่อเกมด้วยทางด้านคริสเฮนะครับก็ได้ไปถามว่า เฮ้ยไอแซคนายมั่นใจไหมว่าจะกลับมาได้ทางด้านไอแซคเขาบอกว่าเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันนะครับ เมื่อตอนเปิดฤดูกาลเนาะผมก็ทำการกำลัง rehab อยู่กำลังรักษาตัวอยู่ แล้วก็พยายามฝึกซ้อมเต็มที่เพื่อให้ได้ลงเล่นนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าอาการที่บาดเจ็บของผมเนี่ยตรงเข่าผมรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ผมสามารถกระโดดได้แล้วเต็มที่แล้วก็ผมจะแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนอ่ะสำหรับอันนี้ก็ ก็เป็นข่าวดีเนาะสำหรับแฟนๆ Orlando Magic ที่จะได้เห็นทางด้านของโจนาธานไอแซคกลับมาโลดแล่นอีกทีนะครับ ซึ่งผมก็เชียร์เขาอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็คอยดูน่าจับตามอง Orlando Magic ในปีนี้ด้วยว่าเราเหล่าแก๊งวัยรุ่นเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนเนาะ และข่าวสุดท้ายครับ นั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับทางด้าน Dallas Mavericks นะครับ ซึ่งทางด้าน Reggie Bullock เนี่ยก็ตามสไตล์เดิมครับของการที่ย้ายทีมไม่ว่าจะเป็นในโลกกีฬาเนาะโลกฟุตบอล โลกอเมริกันเกมต่างๆ เข้ามาแล้วก็ต้องอวยทีมใหม่กันหน่อยครับ ซึ่ง Reggie Bullock เนี่ยก็บอกออกมาครับว่า เฮ้ย หลังจากที่ผมได้เล่น แล้วไปชนกับ Dallas Mavericks นะ ในปีที่แล้วที่แกอยู่กับ New York Knicks เขาบอกว่า โอ้โห ทางด้าน Dallas เนี่ยมี great player หรือว่าผู้เล่นที่ดีหลายคนเลยนะ ซึ่งผมเลยตัดสินใจได้ง่ายเลยครับว่าผมอยากจะย้ายมาที่นี่ด้วย แล้วก็อยากเล่นให้กับ Mavs ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่า เฮ้ย ที่ผมเลือก Mavs เนี่ย เพราะดูแล้วครับ เส้นทางการเพลย์ออฟเนี่ย น่าจะไปได้ไกลกว่า Knicks เออ พูดอย่างเงี้ยผมก็กลัวว่าแฟน Knicks จะโกรธเหมือนกันนะ <laughs> เออ ถ้าใครเป็นแฟน Knicks ก็ลองวิเคราะห์ดูฮะว่า เฮ้ย สิ่งที่ Reggie Bullock พูดเนี่ย มีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะ การที่ผมมีประสิทธิภาพในการยิงเรื่องที่เขาถนัดต่างๆเนี่ย มันน่าจะง่ายกว่าในการที่ย้ายมากับทางด้าน Dallas Mavericks มาเล่นกับลูก้าดอนชิชเนาะเพราะว่าดูแล้วตัวแกเนี่ยน่าจะเข้ากับ Dallas ได้มากกว่านั่นเองนะครับ แล้ว Reggie Bullock เนี่ย stat การยิง 3 แต้มในปีที่แล้วก็มีสูงถึง 41%นะครับ แล้วก็ทำแต้มเฉลี่ยไปประมาณ 11 แต้มต่อเกมเนาะแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำหวานครับว่าที่เนี่ยคือ great organization ครับ หรือว่าองค์กรที่ยอดเยี่ยม รวมถึงทางด้านดัลลัสเนี่ยเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกัน แล้วก็แฟนๆ ก็ยอดเยี่ยมมากๆครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการอวยทีมใหม่สักหน่อยนะ ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลสำหรับทางด้าน Reggie Bullock นะครับ และสำหรับการอัปเดตข่าวครับ ก็มีประมาณนี้อย่างที่ผมบอกแหละว่าอันนี้คือช่วงทดลองอยู่ ถ้าได้รับ feedback ดีเนี่ย ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่าชอบการสรุปข่าวแบบนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าช่วยกด sub ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ